ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะคะ วิธีการเชื่อมต่อ W56 กันนะคะ ตัวนี้ใครได้ไปแล้วนะคะ แนะนำนะคะให้ชาร์จแบตไว้ก่อนนะคะ 2 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นทำการกดปุ่มล่างนะคะ กดค้างไว้ประมาณสัก 3 วินาทีปึ๊ก แล้วก็มันก็จะสั่น แล้วก็ทำการเปิดเครื่องขึ้นมา หลังจากเปิดเครื่องแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับนี่เลยนะคะ หน้าจอนาฬิกานะคะ ไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรนะคะ แต่ว่าพอดีเปลี่ยนเป็นรูปมิกกี้เมาส์แล้วนะคะ ทีนี้อยากรู้ว่าตัวนี้ใช่ 56 จริงไหมนะลองเลื่อนปุ่มด้านข้างเลยค่ะ ตัวนี้ให้มาหน้าจอแบบคมชัดมากนะคะ บอกเลยนะคะ กระจกกันกระแทกกันรอยดีสุดๆ แล้วก็มาแบบเต็มจอนะคะ คือจอคมชัดมากกว่าประมาณ 300 กว่าพิกเซลนะคะ รุ่นนี้นะคะ สวยมากสวยงามจริงๆนะคะ อันนี้เปลี่ยนสายเป็นผ้าแบบว่าไนลอนลูปนะคะ ใส่สบายสุดๆนะคะ ชอบมากๆอ่ะอย่างแรกต้องบอกก่อนว่าการเชื่อมต่อของรุ่นนี้นะคะ มี2 step 1 เชื่อมต่อกับแอปค่ะ 2 เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เพื่อโทรเข้าโทรออก ทีนี้ให้ทุกคนนะคะทำการได้ไปแล้วปุ๊บ เชื่อมต่อนะคะทำการเลื่อนลงล่างเลยค่ะ พอเลื่อนลงมาเราจะเห็นตัวนี้นะคะ เป็นรูปแบบบลูทูธให้เรากดเปิดนะคะ ไปที่คำว่าเปิด นะคะ พอเราเปิดเสร็จปุ๊บนะคะ ให้เรานะคะกลับไปเลื่อนขวามาทางนี้แล้วกด ตัวนี้ค่ะบาร์โค้ดข้างล่างเพื่อทำการโหลดแอปพลิเคชันนะคะ ให้เราสแกนบาร์โค้ดได้เลยนะคะ ใครที่ ไม่ชอบสแกนบาร์โค้ดแบบนี้นะคะ ก็แนะนำให้พิมพ์คำว่า M Active เป็นชื่อแอปพลิเคชันที่จะเชื่อมต่อกับ W56 อ่ะทีนี้พอเรา สแกนบาร์โค้ดเสร็จปุ๊บนะคะ ให้เราสังเกตมี เวอร์ชันที่เป็น Android นะคะ กับ iOS ใช้ได้ทั้ง 2 รุ่นนะคะ ใครใช้ iPhone กดตัวล่าง ใครใช้ Android พวก Huawei Apple Samsung ต่างๆนะคะ กดตัวบนนะคะ ก็คือเสร็จแล้วกดดาวน์โหลด และพอโหลดเสร็จกดเปิดขึ้นมา อย่างที่1นะคะ พอเราได้แอปนี้มาปุ๊บนะคะ ให้เราทำการกดคำว่าเพิ่มอุปกรณ์เลยค่ะ พอกดเพิ่มอุปกรณ์นะคะ ให้เราทำการหาคำว่า Watch 6 ค่ะ ตัวนี้นะคะบลูทูธจะชื่อว่า Watch 6 กดคำว่า Watch 6 นะคะ ให้ขึ้นคำว่าเชื่อมต่อ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราเชื่อมต่อแล้วหรือยัง ให้กลับมาที่หน้านี้นะคะ และลองทำการ ค้นหามองหานาฬิกานะคะ ถ้าสมมุติว่ามันยังไม่ขึ้นนะคะ แสดงว่าเรายังไม่เชื่อมต่อ ให้เราไปที่บลูทูธก่อนนะคะ ว่าเราเปิดแล้วหรือยัง ถ้าเราเปิดแล้วปุ๊บนะคะ มันก็จะ เชื่อมต่อได้นะคะ อันนี้ และนะคะให้เราทำการเข้าไปนะคะที่ บลูทูธของเราในโทรศัพท์ด้วยนะคะ เพื่อทำการ หา นะคะ หาอะไร หา Watch 6 นะคะ ใน นี้ด้วยเหมือนกัน ขึ้นแล้วนะคะ พอเราโหลดขึ้นมาปุ๊บ นี่นะคะ เขาก็จะถามว่าเรายอมรับ โทรศัพท์นี้ใช่ไหม เมื่อกี้กดไม่ทันนะคะ พอมันเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ กดเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นคำว่าเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยนะคะ กลับไปที่แอปพลิเคชันดูซิว่ามันเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันแล้วหรือยังนะคะ ก็ทำการค้นหานาฬิกานะคะ ลองดูนะคะ นะคะ นี่ค้นหาเจอแล้วมันก็จะเด้งแบบนี้ หรือถ้าเกิดใครนะคะทำ โทรศัพท์หายนะคะ แล้วเราก็ ใช้ตัวนี้ในการค้นหาได้เลยนะคะ ทีนี้ในโทรศัพท์ของเราจะขึ้นว่าจับคู่ จะขึ้นว่าจับคู่เรากดจับคู่เลยค่ะ อนุญาตไหม ให้เรากดอนุญาตทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จปุ๊บมันทำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกันเรียบร้อย ทีนี้เราอยากให้แจ้งเตือนในโทรศัพท์ อยากจะโทร อยากจะให้ข้อความต่างๆเด้งขึ้นมาใน Smart Watch เพื่อเชื่อมต่อข้อมูลทุกอย่าง ให้เราทำการนะคะ เลื่อนไปทางซ้ายค่ะ และทำการหา รูปที่เป็นเหมือนคล้ายๆ Wi-Fi ตัวกลมสีขาวตรงนี้นะทุกคนน่าจะเห็นนะคะ กดเข้าไปเลย และทำการหาชื่อโทรศัพท์ของเรานะคะ กดชื่อโทรศัพท์ของเราเพื่อทำการเชื่อมต่อกันนะคะ ทีนี้ให้เรานะคะไปที่บลูทูธเหมือนกันค่ะ ไปที่บลูทูธนะคะ ให้เรานะคะทำการ หาชื่อโทรศัพท์ของเรานะคะ และทำการค้นหา อุปกรณ์ตัวนี้เพื่อการโทรอีกรอบหนึ่งนะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ 2 อัน ถ้าเรากด Watch 6 นะคะ คือพูดง่ายๆว่าการเชื่อมต่อนะคะ ในบลูทูธในโทรศัพท์เนี้ยจะต้องขึ้น 2 อัน 1 คือเชื่อมแอป 2 คือเชื่อมกับการโทรเข้าของ Smart Watch ทีนี้นะคะ เราจะทำให้มันแจ้งเตือนยังไง เราก็ต้องเปิด กดนะคะ ไปที่ตรงนี้เลย ให้ทุกคนนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ มันจะมีเครื่องหมายแบบเหมือนตกใจตัว I อยู่นะคะ ให้เราเปิดแจ้งเตือนในบลูทูธนะคะ ตรงนี้ด้วย เปิดหมดเลยค่ะ เพื่อทำการเชื่อมซิงค์ข้อมูลรายชื่อ ข้อมูลโทรศัพท์ เพื่อนโทรมา เพื่อนไลน์มา เพื่อน message มา ให้เรา กดเปิดทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นไม่พอนะคะ ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆ แอปพลิเคชันในโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น โอ้โห Line เอ่ย Facebook เอ่ย Messenger เอ่ย ต่างๆนะคะ Traveloka แอปพลิเคชัน Grab 7 ทุกอย่าง หรือแม้กระทั่ง ข้อมูลต่างๆที่เข้ามาใน โทรศัพท์เราทุกอย่างเลย เราจะให้มันทำการเปิดเราก็ต้องไปที่การตั้งค่าแอปนั้นด้วยโดยการกดการตั้งค่าในโทรศัพท์นะคะ และให้เราค่ะกดเข้าไปที่โหมดการแจ้งเตือน นะคะ หรือถ้าเป็นรุ่นอื่นมันก็อาจจะมีการตั้งค่าในแต่ละแอปอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะมันจะขึ้นมา เราอยากให้มันเปิดการแจ้งเตือนใน Smart Watch ตัวไหนให้เรากดไปที่แอปนั้น คือมันจะเชื่อมต่อกันนะคะ อย่างเช่นแจ้งโทรศัพท์ เราจะให้มันเตือนไหมเวลามีคนโทรเข้ามา เราก็กดเปิด เปิด เปิดให้หมด เปิดให้หมดนะคะ เนี่ยค่ะ หรือ LINE นะคะ ให้เราไปที่แอปพลิเคชัน LINE นะคะ เนี่ยค่ะปิดอยู่ ถ้าเราปิดอยู่ LINE ก็จะไม่เด้งเข้ามาใน Smart Watch ให้เรากดเปิดนะคะ พอกดเปิดปุ๊บ เดี๋ยวรอดูนะคะว่ามีคน LINE มาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง รอดูนะคะ อันนี้กดเปิดเรียบร้อยนะคะ และก็อยากให้แจ้งเตือนอะไรอีกเนี่ยค่ะ แอปธนาคารต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นIG นะคะ ก็กดเปิด Messenger นะคะ หรือว่าจะเป็น เกี่ยวกับ ธุรกิจของเรานะคะ เวลาที่ เรานะคะ อยากให้มีเสียงไหม หรือไม่อยากให้มีเราก็เลือกเปิดได้อะไรพวกนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ลองกดโทรออกดูก่อนก็ได้ อันนี้พอเราเชื่อมการโทรแล้วนะคะ ให้เราลองดูซิว่าสมุดรายชื่อของเรามันซิงเข้ามาไหม เดี๋ยวลองดู นะคะ ลองกดโทร นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะโทรออกได้ ในโทรศัพท์เราก็จะขึ้นเหมือนกัน นะคะ ประมาณนี้นะคะ ลองโทรไลน์มันก็จะขึ้นเหมือนกันทุกคนลองเล่นดูนะคะ ไม่ยากนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อไม่ยาก 2 สเต็ปค่ะ ลองกลับไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งถ้ายังงงๆเนาะ